สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับวันนี้อาจารย์นุกลับมาแล้วนะครับ วันนี้กลับมาเอาใจแฟนๆนะครับ Ford Ranger นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเอาใจแฟนๆ Ford Ranger วันนี้ผมมีอุปกรณ์ที่ใช้กับตัว Ford Ranger นะครับเฉพาะรุ่นเลยนะครับสำหรับตัว base rack นะครับซึ่งเป็น rack หลังคาอลูมิเนียมของ ARB นะครับผมแล้ววันนี้นะครับตัว Ford Ranger นะครับกระบะสี่ประตูนะครับลูกค้าอยากจะติดตั้งตัว rack หลังคานะครับอยากได้ base rack นะครับแต่ขนาดล่ะครับผมขนาดเราต้องมาดูขนาดนะครับคือก็คือ base base rack ของ ARB เนี่ยนะครับมีทั้งหมดด้วยกันอยู่เจ็ดขนาดนะครับแต่ที่เราใส่สำหรับตัวกระบะสี่ประตูนะครับใส่บนหลังคาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น rack ขนาดที่ตัวเล็กสุดนะครับผม ขนาดของตัว base rack ตัวนี้นะครับผมขนาดหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับผมหรือประมาณสี่สิบเก้าคูณห้าสิบนิ้วนะครับซึ่งพอดีนะครับวางบนหลังคาของ Ford Ranger เนี่ยพอดีเลยครับเนี่ยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับและก็สำหรับตัว Ford Ranger นะครับอุปกรณ์ยึดแหลกหลังคานะครับของ base rack นะครับตัวนี้ผมขอนำเสนอ ตัวขาจับ base rack นะครับขาจับ base rack ตัวนี้ผลิตออกมาตรงรุ่นนะครับสำหรับตัว Ford Ranger นะครับซึ่งจะเป็นโครงสร้างนะครับเป็นโลหะเป็นเหล็กนะครับแล้วก็มี สติกเกอร์ติดนะครับโลโก้ติดคำว่า base rack อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับติดแล้ว เต็นท์ไม่ใช่ครับติดแล้ว rack หลังคาไม่ลอยแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้จะวางแนบตรง คิ้วบนหลังคานะครับแนบชิดเลยนะครับความสูงตรงกลางเนี่ยประมาณนิ้วนิดๆแค่นั้นนะครับแล้วก็ตัว base rack นะครับวางอยู่บนตัวราวจับตัวนี้นะครับซึ่ง base rack ขนาดบางมากแล้วก็น้ำหนักเบานะครับทำจากอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีการทำสีนะครับเป็นลายหยาบๆนิดนึงตัวนี้สุดยอดมากนะครับความ เขาเรียกอะไรความ dark นะครับไม่ใช่แบบเนียนนะครับผิวจะเป็นออกหยาบๆนิดนึงแล้วก็เหมาะสำหรับนะครับ เขาเรียกอะไร character ที่ดุดันนะครับสำหรับตัว base rack นะครับเหมาะสำหรับรถที่ขาโหดขาลุยจริงๆนะครับโอเคนะครับสำหรับท่านนะครับผู้ชมที่กำลังมองหา แหลกหลังคานะครับติดตั้งในตัว Ford Ranger นะครับสี่ประตูนะครับกระบะสี่ประตูนะครับอย่าเพิ่งมองข้ามไปที่อื่นนะครับให้มาดูตัว base rack ครับตัวนี้ก่อนนะครับติดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวนะผม ลืมไปอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่มากับชุดนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับทาง ARB นะครับได้ออกแบบและได้ มีการคำนวณนะครับ ทางวิศวกรรมนะครับว่าการไหลของอากาศเนี่ยนะครับ เขาเรียกพลศาสตร์อากาศนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเวลา base rack นะครับหลายค่ายที่ติด rack บนหลังคาแล้วจะประสบปัญหาก็คือเสียงดังนะครับเวลาวิ่งปะทะลมเนี่ยนะครับตัวนี้ ARB ทำมาให้ในเซ็ตสำหรับรุ่นนะครับเฉพาะรุ่นนะครับไม่ใช่ว่ารถทุกรุ่นทุกคันต้องติดนะครับมันขึ้นอยู่กับรถแต่ละรุ่นแต่ละคันนะครับแต่สำหรับตัว Ford Ranger เนี่ยนะครับก็จะมีตัว ตัวรีดลมหรือว่าตัวสปอยเลอร์นะครับให้มาด้วยนะครับที่จะติดอยู่ด้านหน้าของตัว base rack นะครับตัวนี้ติดประกอบเสร็จแล้วนะครับก็จะดูสวยดูเท่นะครับไปอีกแบบหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าท่านกำลังมองหาตัว base rack นะครับอาจารย์นุขอแนะนำ base rack ของ ARB นะครับซึ่งทำจากอลูมิเนียมนะครับรับน้ำหนักได้มากนะครับ รับน้ำหนักได้ดีอย่างแน่นอนนะครับการันตีน้ำหนักเบาด้วยนะครับเป็น base rack ทรง แนววางขวานะครับซึ่งหลายค่ายไม่กล้าทำเพราะว่าจะประสบปัญหาเรื่องเสียงดังนะครับแต่ของ ARB ทุกรุ่นนะครับที่ผลิตออกมานะครับมีการทดสอบแล้วนะครับเสียงเงียบเสียงเบากว่าแลคหลังคาที่เป็นราวกลมอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้อาจารย์นุก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาแลคหลังคานะครับมาที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดให้คำปรึกษาได้นะครับสนใจผลิตภัณฑ์ ARB ทุกตัวนะครับติดต่ออาจารย์นุได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับอาจารย์นุยินดีรับสายทุกเวลานะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง YouTube ของอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Channel ท่านจะไม่พลาดข่าวสาร นะครับผมจากอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ